ทายาทอภิมหาเศรษฐีซีพีเกิดบนกองเงินกองทอง เผยโฉมหน้าน้องนาตาชานาตาลีฟลุคห่วงลูกสาวหนัก ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักเหมือนคุณแม่ไม่มีผิดสำหรับน้องนาตาชา ลูกสาวของนาตาลีเจียนวนนท์ภรรยาคนสวยของฟลุคเกริกพล ที่ในตอนนี้ใช้ชีวิตแบบครอบครัวมีความสุข หลังจากมีลูกสาวมาเป็นแก้วตาดวงใจ บอกเลยว่าที่ผ่านมานาตาลีออกมาอัปเดตภาพความสวยของลูกสาว และคุณแม่อยู่เป็นประจำ ที่เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นมีอยู่จริง อย่างล่าสุดเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลูกสาวอายุครบ1ขวบ5เดือน ระบุข้อความว่า วันนี้เบบีนาตาชา อายุครบ1ขวบ5เดือนแล้ว เวลาผ่านไปเร็วจัง ยกครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกไปเที่ยวอเมริกา แต่เมื่อเอ่ยถึงนามสกุลเจนวนนท์เชื่อว่าหลายคนคงทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าเป็นตระกูลดังของซีพีหากถามว่าความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวนาตาลีกับตระกูลแล้ว ก็มีการเรียงลำดับนาตาลีเจนวนนท์เป็นลูกสาวดรประทีปเจนวนนท์มีศักดิ์เป็นหลานของนายธนินเจนวนนท์หรือเจ้าสัวซีพีส่วนแม่ของนาตาลีเป็นชาวอเมริกัน และเธอเป็นถึงหลานสาวของเจ้าสัวธนินเจนวนนท์ที่ได้ชื่อว่าร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย